โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย เป็นการปฏิรูประบบการศึกษา โดยการกำหนดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาเชิงยุทธศาสตร์ เป็นการกำหนดเป้าหมาย และผลลัพธ์การดำเนินงาน ตามจุดเน้นเชิงยุทธศาสตร์ของสถาบันอุดมศึกษา ที่มีการจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีขึ้นไป มหาวิทยาลัยจึงเข้าร่วมการพลิกโฉม โดยมุ่งเน้นให้เกิดการพลิกโฉมมี 3 ด้าน คือ ด้านดาวเทียมและเทคโนโลยีอวกาศ ด้านหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ด้านยานยนต์สมัยใหม่ รถยนต์ไฟฟ้า และระบบขนส่งทางราง
ครับก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับมีวิสัยทัศน์ในการที่จะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นะในระดับชาติและระดับนานาชาติ ซึ่งตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับการพลิกโฉม มหาวิทยาลัยนะครับในภาพรวมของประเทศไทยนะครับซึ่งจะนำพามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือไปสู่ความเป็นนานาชาติ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และมหาวิทยาลัยในภาคีเครือข่าย เป็นศูนย์กลางในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการออกแบบ และวิศวกรรมระบบขนส่งทางราง เพื่อพัฒนาผลงานวิจัย เทคโนโลยีและนวัตกรรม ด้านการออกแบบ และวิศวกรรมระบบขนส่งทางราง ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมในประเทศ และมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก สร้างระบบมาตรฐานด้านการออกแบบและวิศวกรรมระบบขนส่งทางราง โดยใช้วัตถุดิบในประเทศ และเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการ ให้สามารถผลิตชิ้นส่วน และประกอบรถไฟ และรถไฟฟ้าในโครงการต่างๆ ได้
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือมีวิสัยทัศน์ชัดเจนนะครับที่จะมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เป็นที่ยอมรับระดับนานาชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากวิสัยทัศน์นี้เราเห็นได้ว่า สิ่งที่เราต้องการจะทำเนี่ยมันจะมี2อย่างครับก็คือ1เราชัดเจนในตัวเราว่าเราคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับแต่เทคโนโลยีและนวัตกรรมนี้จะต้องมุ่งสู่การเป็นที่ยอมรับหรือว่ามีคุณภาพในระดับสากลนะครับจากวิสัยทัศน์ที่ผมกล่าวมาเนี่ยเราจึงสามารถถอดออกมาเป็นแนวทางในการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยได้ใน2แนวทางนะครับ แนวทางที่1เนี่ยก็คือการมุ่งที่จะแสวงหาความร่วมมือและสรรสร้างความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบรางนะครับ คือนอกจากกิจกรรมที่เราได้ทำเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆคือเราต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อต่อการทำงานทางด้านงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมนะครับซึ่งในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้มันก็จะมี2ส่วนคือโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการจัดการนะครับถ้าเป็นส่วนโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพเนี่ยตอนนี้มหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้ใช้ทรัพยากรเท่าที่เรามีเนี่ยในการจัดตั้งอุทยานเทคโนโลยีหรือเทคโนปาร์คขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเป็นแหล่งที่จะรับส่งต่อเทคโนโลยีที่มีระดับขั้นเทคโนโลยี Readiness Level 3เนี่ยขึ้นมานะครับ ขึ้นมาต่อยอดเพื่อให้ได้ เชิงพาณิชย์มากขึ้นนะครับ
วิศวกรรมระบบขนส่งทางรางในปีนี้นะครับ เราก็จะมุ่งเน้นให้เกิดการพลิกโฉมในมจพ.ผ่าน 4 กิจกรรมดังกล่าวนะครับ ข้อที่ 1 เราต้องการให้มจพ.มีความเป็นเลิศในการทำงานการพัฒนาหลักสูตรร่วมกับทางต่างประเทศมากขึ้นนะครับ อันที่ 2 เราต้องการให้มหาวิทยาลัยมีความเป็นเลิศในด้านของงานวิจัยและการสร้างนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมระบบรางเพื่อตอบโจทย์ของประเทศนะครับ อันที่ 3 ก็คือเราต้องการส่งเสริมให้เกิดการสร้างบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับงานเชื่อมและงานตรวจสอบในอุตสาหกรรมระบบราง แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเราต้องการที่จะเห็นหลักสูตรทั้งแบบดีกรี non-degree short course ที่มากขึ้น เพื่อที่จะให้เกิดการเรียนการสอนฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องในอนาคต ผ่านการสร้างภาคีเครือข่ายกับ ผู้เชี่ยวชาญสถานศึกษาต่างๆ มาสร้างเป็น short course degree non-degree ร่วมกัน แล้วก็จะมีการเผยแพร่หลักสูตรดังกล่าวผ่านทางช่องทางสื่อออนไลน์ของมจพ.ต่อไปครับ
กิจกรรมพลิกโฉมมจพ.ด้านอุตสาหกรรมระบบขนส่งทางราง มุ่งเน้นแนวทางหลัก 2 ประการคือ ประการที่ 1 กิจกรรมในโครงการนี้จะมุ่งเน้นการสร้างภาคีความร่วมมือ ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ เพื่อพัฒนาผลงานวิจัย เทคโนโลยี นวัตกรรม และหลักสูตรสมัยใหม่ให้ตอบโจทย์การเรียนรู้ของบุคลากรในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมต่อไป